ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผู้ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่ในแอป CashBird นะครับหาเงินเข้า True Money Wallet สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนหาคะแนนฟรีเข้า True Money Wallet กันนะครับเกมนี้ถอนได้จริงอยู่นะยังสามารถถอนได้ปกติอยู่สำหรับใครนะครับที่อยากเล่นเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะเมื่อเพื่อนทำการกดคลิกดาวน์โหลดแล้วก็เปิดเพื่อนๆจะได้รับเงินฟรีเข้า True Money Wallet จำนวน 4 บาทถอนเข้า True Money Wallet เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการถอนขั้นต่ำเข้า True Money Wallet กันนะครับว่าจะเป็นเท่าไหร่กันนะเดี๋ยวเราจะมาดูที่การถอนก่อนนะทำการกดคลิกที่ถอนได้เลยโฆษณาก็โผล่ขึ้นมาเป็นระยะระยะนะเดี๋ยวเราจะทำการกดคลิกกาออกแล้วกันโอ้โหโฆษณาเยอะมากๆเลย ให้คลิกกาออกได้เลยสำหรับการถอนขั้นต่ำนะครับจะถอนอยู่ที่80 บาทนะครับจะใช้คะแนนอยู่ที่1,600,000 คะแนนนะครับซึ่งไม่ค่อยเยอะนะ ครับเพราะตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆหาคะแนนกันนะหาค่อนข้างที่จะง่ายแต่ต้องใช้ระยะเวลานะตัวที่2นะครับ160 บาทนะจะใช้คะแนนอยู่ที่3,200,000 คะแนนนะครับเพิ่มขึ้นมา2เท่านะครับส่วน400 บาทนะครับจะใช้คะแนนอยู่ที่800 บาทค่อนข้างที่จะเยอะน่าดูอยู่นะส่วนสูงสุดเลยนะครับจะอยู่ที่800 บาทนั่นเองนะครับจะใช้คะแนนอยู่ที่16 ล้านเหรียญโอ้โหโคตรเยอะเลยทุกคนโคตรเยอะเลยนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการถอนเข้า True Money Wallet ก็บอกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาดูสำหรับการหาคะแนนกันนะครับว่าหาคะแนนจากตัวไหนได้บ้างนะครับหลักๆแล้วนะตัวแรกนะครับก็จะเป็นการ เล่นทำภารกิจนะครับสังเกตนะครับตัวที่2ด้านข้างเช็คอินนะครับตัวสีม่วงๆนะทุกคนตัวสีม่วงๆตรงนี้นะตัวที่2ด้านข้างภารกิจนะให้เพื่อนๆทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นการทำภารกิจทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับตอนนี้เน็ตค่อนข้างที่จะช้าน่าดูนะ โอ้โหเน็ตช้ามากๆเลยแหละ สังเกตนะครับก็จะมีโผล่แบบนี้ขึ้นมานะครับสังเกตคะแนนของเราสูงสุดที่เราสามารถหาได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูมันจะมีเท่าไหร่สูงสุดอยู่ที่ 274,662 คะแนนถ้าเพื่อนๆทำการเล่นนะครับเมื่อเพื่อนกดคลิกเข้าไปนะเอาตัวแรกละกันนะครับคำว่า Play Now ตรงนี้นะครับกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับเมื่อกดคลิกเข้าไปแล้วจะเจอแบบนี้นะครับทำการกดคลิกตกลงมารอลุ้นนะว่าเราจะสามารถหาคะแนนได้หรือเปล่าเพราะบางครั้งนะครับอาจจะไม่สามารถหาคะแนนก็ได้นะมันจะมีบางครั้งที่ไม่สามารถโผล่ตรง Your App ได้ก็คือตรงรูปหัวใจนะครับนี่ถ้าไม่โผล่ขึ้นมาแบบนี้ตอนเพื่อนๆทำการกดคลิกติดตั้งนะ ให้ลบทิ้งได้เลย เดี๋ยวเราทำการกดคลิกเปิดก่อนนะทำการกดคลิกกาออกมารอดูว่าจะขึ้นตรง Your App ไหมไม่ขึ้นนะ ไม่ขึ้นนะ สังเกตไม่ขึ้นนะฮะให้เพื่อนๆเล่นตัวใหม่ได้เลยนะ มาลองดูว่าจะมีตัวใหม่โผล่ขึ้นมาไหม เอาตัวนี้ละกันนะครับ 94 MB ไม่เยอะนะ ไม่เยอะนะ เดี๋ยวเราจะรอจนกว่าจะดาวน์โหลดเสร็จสิ้นเน็ตของเราก็ค่อนข้างที่จะเร็วอยู่นะครับ ถ้าไม่ขึ้นตรง Your App ก็คือลบทิ้งได้เลยนะ มันจะมีบางแอปที่ไม่สามารถหาคะแนนได้อยู่ เดี๋ยวเรากด ถอนติดตั้งตัวนี้ไปก่อนนะ ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ มาดูแอปที่ 2 ของเราจะมีโผล่ขึ้นมาไหม โอ้โห ตอนนี้ 50% แล้ว ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับ มารอดูพร้อมๆกันนะสำหรับใครที่ดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยทุกคนโผล่ขึ้นมาก็โชคดีไปหน่อยนะ ของผมเนี่ยโอ้โห ไม่โผล่ขึ้นมาเลย ตอนนี้มีโผล่ขึ้นมาแล้ว 100,000 คะแนนนะ 49,000 ก็มี 55,000 44,000 มีอยู่นะ 44,000 ก็มีเหมือนกันนะ โอ้โห โคตรเยอะโผล่มาแต่ไหนทุกคน เยอะพอสมควรอยู่นะ มาดูที่ Play Now ดูสิ จะมีอีกไหม เดี๋ยวเรารอนะครับ ให้ครบ 100% แล้วกัน โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้งครบ 100% เรียบร้อยมารอดูนะทำการกดคลิกเปิดไป1ที่ หลังจากนั้นกดคลิกกาออกเหมือนเดิมนะทุกคน ทำการกดคลิกกาออกไปได้เลย หลังจากที่เพื่อนกดคลิกออกเรียบร้อยนะทุกคนสังเกตนะครับตรง Your App ที่ผมกดไปเมื่อกี้นั่นแหละ จะมีคำว่า Your App อยู่นะโผล่ขึ้นมาแล้วเฮ้ยทำไมโผล่มาช้าจังเดี๋ยวเราทำการกดติดตั้งใหม่นะ ตัวนี้ก็สามารถทำได้เดี๋ยวเราจะมาลองดูตัวนี้นะครับ ถ้าผ่านไป 1 นาทีนะ เราจะได้รับคะแนนอยู่ที่ 2,259 คะแนนทำการกดคลิก Play Now ได้เลยตัวนี้นะเพียงแค่เพื่อนๆเปิดทิ้งไว้นะ ไม่จำเป็นต้องเล่นทุกคนไม่จำเป็นต้องเล่นนะ ทำการกดคลิกครับเอาเราเล่นสักหน่อยแล้วกันโอ้โหมีการสมัครด้วยไม่สมัครแล้วกันนะเพราะตัวนี้นะครับเราต้องเข้าอยู่ในแอปตัวนี้ประมาณ 1 นาทีนะถึงจะสามารถรับคะแนนออกมาได้คะแนนของเราตัวนี้นะครับจะโผล่ตรงหน้าจออัตโนมัติเลยนะเมื่อครบ 1 นาทีเมื่อไหร่ต้องมารอลุ้น นะว่าจะมีคะแนนโผล่ขึ้นมาไหม บางคนอาจจะได้คะแนนเยอะกว่าผมนะครับก็ยินดีด้วยละกันนะครับสะสมคะแนนไปเรื่อยๆนะสำหรับการหาคะแนนผมว่าวิธีนี้เนี่ยหาค่อนข้างที่จะง่ายน่าดูอยู่ ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะ ครบ1 นาทีหรือยังทุกคนทำไมนานจังเนี่ย รอไปเรื่อยๆรอไปเรื่อยๆนะตัวนี้ผมก็จะไม่ตัดออกนะเผื่อเพื่อนๆมีคำถามเฮ้ยพี่ตัดออกทำไมอ่ะผมอยากดูอยู่นะตัวนี้นะครับผมก็จะไม่ตัดออกนะเพราะตัวนี้ไม่สามารถตัดออกได้ถ้าตัดออกก็คืออาจจะมีการแฝงข้อมูล ที่ไม่จริงเข้ามานะ โอ้โห จะได้ไหมเนี่ย จะได้ไหมจะได้ไหมของเราจะมีติ๊กถูกแล้วก็ใส่เบอร์ตรงนี้ด้วยแต่เราก็ไม่สมัครนะค่อยๆกดเล่นไปแล้วกัน ตัวนี้มีเลือกภาษาด้วยโอ้โหมีภาษาเขมรอินโดด้วย จะครบยังเนี่ย1 นาทีทุกคนรอนานแล้วนะ จะได้ไหมเนี่ย รอไปเรื่อยๆอีกครั้งจะมีโผล่ขึ้นมาไหม ทำไมนานจังเดี๋ยวเราทำการกดคลิกกาออกก่อนนะครบโอ้โหนี่ครบ1 นาทีเรียบร้อยทำไมเขาไม่แจ้งเตือนเราอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกดออกนะเดี๋ยวเราจะมาดูคะแนนของเราตอนนี้ครบ1 นาทีเรียบร้อยเราได้รับอยู่ที่ 2,259 คะแนนมารอดูจะมีการบวกเพิ่มไหม เดี๋ยวเราจะมารีใหม่ก่อนนะทุกคนโอเคนะคะแนนของเราบวกเพิ่มเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ไม่มีเวลาเล่นนะ เลยแหละนะครับสำหรับใครที่ไม่มีเวลาในการเล่นมาลองดูนะครับสังเกตตรงบ้านของเราก็จะเป็นการดูวิดีโอตัวที่2ละกันจะมีคำว่าได้รับอยู่นะหลังจากนั้นจะมีจอยเกมอยู่นะบวก 99,999 ตรงนี้นะนี่ด้านขวามือของเราตรงค้างหน้าจอทุกคนนี่ตัวที่ผมเลื่อนขึ้นเลื่อนลงทุกคนจะมีรูปดาว3ดาวอยู่นะหลังจากนั้นทำการกดคลิก1ครั้งจะโผล่แบบนี้ขึ้นมาก่อนอื่นเดี๋ยวเราทำการกดคลิกรับกันก่อนนะ โอเคทำการกดคลิกรับไป1ทีนะพวกนี้นะครับเราสามารถรับได้เรื่อยๆได้เลยนะ คะแนนของเราก็พุ่งขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ นี่รับไปเรื่อยๆ ทำไมรับไม่ได้อะตัวนี้ได้ไหมไม่ได้นะมาดูนะครับให้เพื่อนๆทำการกดคลิกที่แมว โชคดีนะครับตรงนี้กดคลิกเข้าไปได้เลยจะเจอแบบนี้นะครับ รับรางวัลฟรีทุกวันนะครับตัวนี้เราก็เอาเงินไปลงทุนนั่นแหละเงินตัวนี้จะเป็นในรูปแบบเหรียญนะเหรียญที่เราหาได้ทุกวันนั่นแหละเดี๋ยวเราจะมาดูแล้วกันนะครับกองทุนแรก1วันนะเพียง1วันเท่านั้นนะเราจะได้รับอยู่ที่ 15,000 เหรียญนะครับผ่านไป1วันจะได้รับ กำไรอยู่ที่ 300% ทุกคนทำการกดคลิกเข้าร่วมนะหลังจากนั้นกดคลิกเข้าร่วม1ครั้งนะครับแบบนี้นะครับหลังจาก5ชั่วโมงรับรางวัลเฮ้ยไม่เยอะนะทุกคนไม่เยอะนะหลังจาก5ชั่วโมงรับรางวัลมาดูตัวที่2นะครับก็จะเป็นการรับนะครับสำหรับกองทุน7วันนะครับ7วันนะตัวนี้นะครับผ่านด่าน1เพื่อปลดล็อกก่อนนะครับก็คือต้องรอพรุ่งนี้นะครับต้องรอพรุ่งนี้นะถึงจะสามารถรับไปได้นะครับสำหรับการลงทุน 8,000 เหรียญจะได้รับอยู่ที่ 40,000 กว่าเหรียญโอ้โหเยอะมากๆเลยแต่รอค่อนข้างที่จะนานอยู่ต้องรออีกทีเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนะตัวที่3นะครับก็จะเป็นกองทุน14วันจะได้รับวันละ 7,100 เหรียญนะโอ้โหต่อวันค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะล็อกอินรับได้ฟรีๆเลยแหละนะ มาลองดูนะครับสำหรับกองทุน14วันนะเราใช้เงินลงทุนอยู่ที่ 10,000 เหรียญนะทุกคน 10,000 เหรียญที่เรามีอยู่ในเกมนั่นแหละนะครับเอาไปลงทุนนะครับจะได้กลับมาอยู่ที่ 100,000 เหรียญโอ้โหค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะตัวนี้ภารกิจที่2ที่3นะครับเราต้องผ่านภารกิจที่1ไปก่อนก็รอรับนะตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอื่นๆกันนะครับสำหรับการหาคะแนนนะครับตัวต่อมาก็จะเป็น Slot Machine ตัวนี้ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะพวกนี้ไม่ค่อยคุ้มนะหลักๆแล้วมีอยู่2ตัวแล้วก็ภารกิจทั่วไปนะครับตัวนี้ภารกิจทั่วไปนะสำหรับเราอ่านจบ3ฉบับแบบนี้เราก็ทำการกดคลิกรับ ที่มีการอันนี้ไหมทุกคนเปิดการแจ้งเตือนเหรอทำการกดคลิกรับกันก่อนรับได้ไหม ไม่น่าได้นะพวกนี้ก็จะเป็นภารกิจรายวันนั่นแหละสำหรับใครที่อยากดูวิดีโอนะกดมาที่บ้านนะครับสังเกตด้านขวามือนะเมื่อเต็มขีดเมื่อไหร่หรือหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับครบ1รอบจะได้รับเหรียญอยู่ที่ครั้งละ499เหรียญเยอะอยู่นะเปิดทิ้งไว้นะครับเราก็สามารถหาเหรียญได้แล้วนะครับคุ้มสุดๆเลยแหละมาลองดูครั้งที่2ของเราเราจะได้รับอยู่ที่เท่าไหร่กัน มารอลุ้นนะเราเปิดไปเรื่อยๆแล้วกัน ได้รับอยู่ที่480นะครับก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆลองไปเล่นดูได้เดี๋ยว EP หน้ามาอัปเดตนะเดี๋ยวผมขอทำภารกิจที่2แล้วก็ที่3ของตัวนี้ให้เสร็จก่อนนะนี่ตัวนี้ให้เสร็จก่อนนะถึงจะมาอัปเดตอีกที่นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูการถอนกันดีกว่านะครับให้เพื่อนทำการกดคลิกที่ถอนได้เลยเดี๋ยวผมจะมาถอนให้เพื่อนดูนะสำหรับการถอนจะใช้ระยะเวลาประมาณ7วันกว่าๆนะครับประมาณนี้ 3-4 วันเงินก็เข้าแล้วแหละนะช่วงใหม่ๆนะช่วงใหม่ๆไม่รู้ว่าถ้าผ่านไป 3-4 เดือนเนี่ยจะสามารถถอนได้อีกไหมนะครับตัวนี้สำหรับใครที่จะถอนนะครับต้องดูเงื่อนไขด้านล่างก่อนนะครับตัวนี้จะใช้ระยะเวลา 1-7 วันเงินจะเข้า True Money Wallet แล้วก็จะโดนหัก 20% นะครับ ของเงินทั้งหมดให้ทุกคนย้ำของเงินทั้งหมดนะสำหรับใครที่จะทำการถอนออกมานะครับต้องเข้าใจตัวนี้ด้วยนะครับโดนหัก 20% ทำการกดคลิกถอนไปได้เลยนะมารอดูนะว่าเราจะสามารถถอนได้หรือเปล่านะครับ โอ้โหเน็ตค่อนข้างที่จะช้าพอสมควรเลยแหละ หลังจากนั้นนะครับจะโผล่แบบนี้ขึ้นมานะครับให้เพื่อนทำการกรอกเข้าไปได้เลยชื่อ wallet แล้วก็อีเมลนะครับให้เพื่อนกรอกเข้าไปได้เลย หลังจากที่เพื่อนโหลดเสร็จสิ้นนะครับให้เพื่อนทำการกดคลิกยืนยันเข้าไปได้เลยหลังจากนั้นแบบนี้นะให้เพื่อนทำการกดยืนยันอีกครั้งเป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับรอประมาณ48 ชั่วโมงนะครับเงินก็จะเข้า TrueMoney Wallet สังเกตตอนนี้เงินของผมก็ลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะลดลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับก็ถอนให้เพื่อนดูแล้วนะครับรอติดตาม EP หน้าแล้วกันเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับสำหรับภารกิจที่2แล้วก็ที่3นะสำหรับการหาเงินเข้า TrueMoney Wallet สำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ